สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการเขียนบทความระหว่างการใช้งาน Google ร่วมกับเจ้า ChatGPT เนี่ยนะครับ ซึ่งจะทำให้พวกเราสามารถทำงานได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไอ้เจ้า Google เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะครับ สมมุติผมจะพิมพ์คำว่า ChatGPT นะครับ ผมพิมพ์เข้าไปนะครับ ซึ่ง Google ก็จะค้นงานมาให้นะ ก็จะมีข้อมูลนำเสนอให้เราดูนะ ฝั่งทางซ้ายมือเป็นภาษาอังกฤษ ฝั่งทางขวามือก็จะให้รายละเอียดทั่วๆไปนะครับ แต่ทีนี้ผมอยากเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้ ChatGPT สามารถทำงานได้เร็วแล้วก็ดีขึ้นนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราก็จะไปที่หน้า Google ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ตรงคำว่า Google นะครับ ลองใส่เข้าไปก่อน เมื่อใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ลองพิมพ์คำว่า extension ก็ได้นะครับ หรือใครจะไปที่ Google Chrome วิธีการเดียวคล้ายๆกันนะครับ ไปที่ Google Chrome Web Store นะครับ เมื่อคลิกลงไปเสร็จทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีตัว extension ให้เราเลือกเยอะมากเลย ผมก็จะพิมพ์ว่าตัว ChatGPT นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกไปเบาๆครับ รอสักครู่ เราก็จะเห็นเครื่องมือนะครับ ChatGPT ตอนนี้มีอยู่ 3 อัน ผมแนะนำให้ใช้ตัวบนลองดูนะครับ แล้วก็คลิกไปเบาๆ ChatGPT for Google นะครับ แล้วก็คลิกต่อนะครับ ตรงคำว่า add to Chrome นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าจอของ ChatGPT แบบนี้ก็จะทำงานประสานกันนะครับ สามารถสรุปนะครับ องค์ความรู้ที่ได้จากการสืบค้นบางทีคล้ายๆกับเป็นตัว summary หรือช่วยในการย่อเรื่องนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยละ มันจะขึ้นว่า remove from Google Chrome ทีนี้ผมจะลองไป Google ธรรมดานะครับ แล้วผมจะ search คำใหม่ขึ้นมาสมมุตินะ ผมพิมพ์คำว่า e เท่ากับ mc square สมมุตินะ ผมก็ enter นะครับ ไม่ต้องถามว่าคืออะไรนะครับ เมื่อรอสักครู่หนึ่งนะครับ ChatGPT ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะวิ่งมาเลยว่า Einstein equation E เท่ากับ mc square state that energy นะอันนี้คือเป็นการสรุปรวบเห็นไหมครับ อันนี้สามารถทำให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้น สมมุติเราเพิ่มภาษาไทยเข้าไปนะครับ คืออะไรนะครับ แล้วก็ข้อ enter ใหม่นะครับ ลองดู ChatGPT จะวิ่งแล้วก็ให้คำตอบนะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะช้านิดนึง ถ้าภาษาอังกฤษอาจจะวิ่งเร็ว ให้สังเกตที่ขวามือนะครับ ดังนั้นบางคนบอกว่าอาจารย์ถ้าใช้แค่ Google ธรรมดาต้องมานั่งอ่านทีละอันทีละเว็บไซต์นะครับ อาจจะเสียเวลา แต่ณวันนี้เราสามารถใช้ ChatGPT เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสรุปนะครับ สรุปทั้งหมดเลยในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการสืบค้นงาน แล้วก็ประสิทธิภาพในการเขียนงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ การใช้เครื่องมือลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือขึ้นกับตัวฐานหลักการแนวคิดทฤษฎี รวมทั้งฐานความรู้ที่แน่นนะครับ รวมทั้งฐานความรู้ที่ถูกต้องนะครับ เพราะอะไรก็ตามที่ในอินเทอร์เน็ตมันก็คือสิ่งที่ผู้คน ใส่เข้าไปในตัวระบบนะเมื่อใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะมีทั้งของจริงของปลอมนะครับ เมื่อเราเลือกของปลอมมาข้อมูลที่ได้ก็จะผิดตามไปด้วยนะครับเช่นสังเกตนะฮะว่าไอ้เจ้าการใช้เครื่องมือแบบนี้ก็ต้องอาศัยความรู้ด้วยระดับหนึ่งนะครับ หรือถ้าสมมุติเราจะค้นอย่างอื่นนะครับ เช่นคำว่า scientist นะครับตัวทีนะครับ เราจะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ scientist in Thailand สมมุตินะครับ พอเราเคาะ enter เข้าไป Google ก็จะเรียงให้ปกติถูกไหมครับ แต่ทีนี้เจ้า ChatGPT เนี่ยก็จะเขียนอยู่ข้างล่างเห็นไหมเห็นด้านขวามือนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่เห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าเขาก็มีการสรุปรวบรวมให้เราดูนะครับว่าเราต้องการคำว่าอะไรนะครับ แบบนี้ก็จะไม่ต้องเสียเวลามาก อันนี้คือการสรุปความ ดังนั้นถ้านักวิจัยจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับใช้นะครับ ก็สามารถคัดลอกได้นะครับ ก็คือคลิกที่ตรงคำว่าคัดลอกตรงนี้นะครับ หรือใครจะลากเมาส์แล้วก็ทำการคัดลอกไป แต่ไงก็ตามนะครับ ก็ต้องระวังในเรื่องของตัว plagiarism ด้วยดังนั้นการหนี plagiarism ก็คือการปรับสำนวนแล้วก็มีการ citation หรือการอ้างอิงนะครับ ถ้าท่านพอใจชอบใจคลิกไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับ ก็ไม่ต้องคลิกนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุตินะท่านคลิกคำว่าไม่ชอบนั้นแสดงว่าสิ่งที่เขาทำมาในอุตสาห์ลงทุนลงแรงมาก็เหนื่อยเปล่านะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ ท่านสามารถส่งข้อคอมเมนต์ให้กับทาง ChatGPT ได้หรือบริษัท OpenAI นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานของผู้ผลิตในเจ้า AI นี้นะครับ ก็คิดว่าเราน่าจะได้ประโยชน์จากการใช้งาน ChatGPT ร่วมกับ Google นะครับ ก็โดยการฝัง ChatGPT ใส่เข้าไปใน Google Chrome ในส่วนที่เป็นตัว extension นะครับ ก็คิดว่าในเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้นะครับเผื่อท่านจะได้ใช้ประโยชน์ต่อในภายภาคหน้าครับ ขอบคุณครับ